วันนี้มาพูดคุย SmallRig Mini Follow Focus กันนะครับ
One, two, three, four.
I am not a raincoat here to keep you warm. Then go back in the closet after the storm. I'm not a match simply waiting to burn. All I am is a friend, your friend till the end. I'm not your impression of a city you wish you loved more than everything you gave for it. And I'm not here to criticize the risk. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end.
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์โอเคและที่ผมจับอยู่ก็คือ SmallRig Mini Follow Focus นะครับค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้มา 2 สัปดาห์แล้วค่อนข้างประทับใจเลยครับในการใช้งานของมันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณ The Digital STM นะครับที่ให้สินค้าตัวนี้มารีวิวให้กับผมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า 5 จุดเด่น แล้วก็ 2 จุดด้อยที่ผมชอบไม่ชอบใน SmallRig Mini Follow Focus F40 มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์โอเคนะวันนี้จะมาพูดคุย 5 จุดเด่นของ Mini Follow Focus F40 นะครับของยี่ห้อ SmallRig กันนะครับ จุดเด่นข้อที่1นะครับเพิ่มความแม่นยำโฟกัสความชัดตื้นชัดลึกให้กับงานของเรานะครับใครที่มีการถ่ายแบบ production แบบ pack shot นะฮะถ่ายสต็อกวิดีโอนะครับแบบคอนเซปต์ถ่ายแบบประมาณว่า block shot อะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ตัวนี้ทำให้งานเรามีความเนี้ยบมากขึ้นในการใช้งานนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะนุ่มนวลมากในการปรับ follow นะฮะใช้งานดีจริงๆครับผมมาที่จุดเด่นข้อที่ 2 คือการระยะล็อกที่เป็นจุด A จุด B นะครับใครที่เคยดูหนังละครอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะเห็นการลูกเล่นแบบ follow แบบจุดที่ 1 และจุดที่ 2 มากนะครับซึ่ง SmallRig เนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับผมเนี่ยก็ใช้ในการปรับตัวก้านมันเนี่ยไปชนในตัว stopper ของมันนะครับในส่วนของจุด A นะครับและไปอีกจุดหนึ่งก็คือจุด B นะครับทำให้เราไม่พลาดหรือหลุดจากโฟกัสอย่างแน่นอนครับ มาจุดเด่นข้อที่ 3 ตัว stopper นั่นเองครับเราสามารถที่จะงัดหรือว่าง้างไอตัว stopper นี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำงานต่อเนื่องได้ทันทีนะครับผมชอบมากๆนะครับในการดีไซน์ครั้งนี้นอกจากที่เรานำข้อจุดเด่นข้อที่2เนี่ยมาใช้งานแล้วก็คือเป็น A กับ B นะครับเป็นล็อกแบบระยะอันนี้ก็สามารถนำตัว stopper เนี่ยขึ้นมาได้แล้วเราก็สามารถทำงานได้ทันทีนะครับทำงานได้ต่อเนื่องอันนี้ผมชอบจริงๆครับสำหรับตัว SmallRig Mini Follow Focus F40 นั่นเองนะครับ มาที่จุดเด่นข้อที่4นะครับเราสามารถที่จะปรับตัวฟันเฟืองที่อยู่ด้านหน้านะครับ ให้ไปอยู่ด้านหลังได้ แล้วก็สลับไปจากซ้ายไปขวาได้นะครับ เพื่อให้เรายืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นนะเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีความถนัดของ handle นี่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะจับ handle ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ follow focus เนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็ปรับตามความต้องการของเราเนี่ยค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากนะครับในการปรับฟันเฟืองนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปใช้งานแล้วก็นำไปปรับลองตามความต้องการของเราได้นะครับ อันนี้คือจุดเด่นจุดหนึ่งของข้อที่ 4 นะครับ มาเรื่องข้อที่ 5 นะครับคือเรื่องฟันเฟือง เราสามารถที่จะปรับรายละเอียดของตัวฟันเฟืองได้มากขึ้นนะครับสำหรับตัว Mini F40 เนี่ยเขาให้จุดฟันเฟืองมาที่ 43 ซี่นะครับหรือว่า 43T นั่นเองนะครับ 0.8 พร้อมมาตัวที่เป็นเรียกว่า Tight Style Focus นะครับมาเอามารับตัวเลนส์ของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการปรับรายละเอียดของการ Follow focus มากขึ้นนะครับผมแนะนำให้ซื้อชุดเพื่อปรับ detail ของงานเนี่ยให้มันละเอียดมากขึ้นครับอันนี้คือจุดเด่นข้อที่ 5 นะครับ เรามาพูดเรื่องของข้อเสียที่ผมเจอดีกว่าเนาะในส่วนของหน้างานแล้วกันนะครับ สำหรับข้อที่1นะครับที่เป็นจุดเสียที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของการล็อกของตัวโหลดเนี่ยมันไม่ถนัดอะครับมันบางทีเนี่ยผมเองก็ต้องรัดแบบแน่นแล้วนะมันก็ยังหลุดออกไปด้วยนะครับคืออาจจะเป็นลักษณะของการใช้งานของผมด้วยนะฮะก็บางครั้งเนี่ยก็ฟันเฟืองอาจจะไม่ขบกันนะครับพอปรับไปสักพักหนึ่งมันหลวมออกมานะครับแล้วทำให้งานเราเนี่ยเสียไปเลยนะครับจากเดิมที่เราต้องมาปรับนะครับผมคิดว่ามันมีจุดตัวล็อกเนี่ย2จุดมากจนทำให้ งานเราเนี่ยมันต้องล็อกเยอะทำให้บางครั้งเนี่ยมันฟันเฟืองไม่ขบกันแล้วก็หลุดในส่วนของตัวโฟกัสออกไปนะฮะอันนี้คือข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมเจอมาจุดเสียข้อที่2นะครับผมไม่แนะนำใครที่ทำงานแบบ run and gun แล้วก็พึ่งพาเรื่องของ auto focus ค่อนข้างจะมากเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้ซื้อตัว Mini Follow Focus ตัวนี้มานะเพราะจะทำให้เราสิ้นเปลืองได้นะครับตัวนี้มันเหมาะสำหรับพวกเลนส์ที่แบบต้องใช้แบบ manual จริงๆนะฮะถึงจะเหมาะสมมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้โอเคเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมาะสำหรับพวกที่เป็น handheld นะครับหรือว่าตั้งบนขาตั้งกล้องซะส่วนใหญ่นะครับเป็นแบบพวก box shot หรือว่าเป็นพวกที่ทำงานในสตูดิโอซะส่วนใหญ่อันนี้จะเหมาะสมมากๆถ้าเกิดว่าเป็น run and gun แล้วทำงานแบบรวดเร็วนะฮะตัวนี้ไม่เหมาะสมเลยครับเพราะมันช้ามากๆนะครับมันช้ากว่าพวกระบบ auto focus จริงๆนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียข้อหนึ่งสำหรับตัว Mini Follow Focus นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ SmallRig Mini Follow Focus ที่ผมนำ 5 จุดเด่นแล้วก็ 2 จุดด้อยมาสาธิตในคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนที่สนใจนำตัว SmallRig เนี่ยมาใช้งานพวกสตูดิโอเล็กๆแบบนี้หรือเป็นพวกสต็อกวิดีโอต่างๆนะครับขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะวันนี้ผมพิมพ์ไมตรีจาก Shutterok.com ก็ขอไปก่อน สวัสดีครับ
I am not a witness here to call you in for the things that you done or the thing that you did. And I'm not the shadow of anyone you've been. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end. All I am is a friend, your friend till the end.